แต่งตัวไปโรงเรียนตอนเช้า ไปส่งน้องเราให้ถึงโรงเรียนยังปลอดภัย ขับบนถนนหนทางยาวไกล ถนนไม่ดีต้องคอยดูป้ายคอยบอกทาง ถ้าเจอไปซ้ายเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปขวาเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางเลื่อนจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้ชิดซ้าย ไปเจอไปนี้ให้ชิดขวา สี่แยกข้างหน้าจงระวัง ไฟจราจรนั้นมีสามสี สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราเข้าใจ สีแดงให้หยุด สีเขียวเราให้ไป สีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดจึงเข้าใจ ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางข้ามจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้โค้งซ้าย ไปเจอไปนี้ให้โค้งขวา ข้างหน้ามีเขตชุมชนโปรดระวัง ไฟจราจรนั้นมีสามสี สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราเข้าใจ สีแดงให้หยุด สีเขียวเราให้ไป สีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดจึงเข้าใจ ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางข้ามจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้โค้งซ้าย ไปเจอไปนี้ให้โค้งขวา ข้างหน้ามีเขตชุมชนโปรดระวัง แต่งตัวไปโรงเรียนทุกเช้า ไปส่งน้องเราให้ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัย กดบนถนนหนทางจึงเข้าใจ ขับรถที่ดีต้องคอยดูป้ายที่บอกทาง จะปลอดภัย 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 ซ้ายเลี้ยวซ้าย ขวาเลี้ยวขวา นี่ชิดซ้าย นี่ชิดขวา
คุณทราบหรือไม่ว่า การไม่เปิดไฟเลี้ยวทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างไรได้บ้าง การไม่ให้สัญญาณไฟ จอด ชะลอ เลี้ยวทำให้เกิดอุบัติเหตุมากถึง 700 รายต่อปี ข้อมูลจากกองบังคับการตำรวจจราจร เพียงแค่เปิดไฟเลี้ยว อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้น ประโยชน์ของการเปิดไฟเลี้ยวมีดังนี้ บอกให้เพื่อนร่วมทางรู้ว่าเราจะไปทางไหน หรือขอแซงไปก่อน การใช้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อบอกว่าจะเลี้ยวไปในทิศที่ต้องการ การกลับรถ การเปลี่ยนช่องทางเดินรถ ขอแซงคันอื่น หรือการขับรถออกจากที่จอดรถ เห็นไหมครับ การเปิดไฟเลี้ยวมีประโยชน์มากมาย แต่ทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะใช้ไฟเลี้ยวได้ถูกต้อง โดยมีข้อแนะนำต่างๆ ดังนี้ เมื่อจะเลี้ยวรถ เปลี่ยนช่องทาง หรือต้องการจะแซง ผู้ขับขี่ต้องยกไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านหน้าหรือข้างรถ ให้สัญญาณไฟกระพริบสีเหลืองที่ติดอยู่ท้ายรถ ในทิศทางเดียวกับทิศทางที่จะเลี้ยว หรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถ ควรเปิดไฟเลี้ยวให้คันหลังเห็นชัดก่อนที่เราจะเลี้ยว ถ้าเทียบเป็นความเร็ว รถที่วิ่งความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้เปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าก่อน 30 เมตร ถ้ารถที่วิ่งความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ให้เปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าก่อน 60 เมตร เราจึงควรเปิดไฟเลี้ยวให้เป็นนิสัย แม้ว่าจะไม่มีรถวิ่งตามมาก็ตาม การเลี้ยวรถในที่ที่ให้กลับรถ เมื่อเราขับถึงเส้นทางที่จะเลี้ยวรถ เปิดไฟเลี้ยว ชะลอความเร็ว แล้วค่อยเปลี่ยนเลน รถที่วิ่งอยู่เลนกลาง ต้องเปลี่ยนเป็นเลนซ้าย การเลี้ยวเข้าซอยหรือเลี้ยวออกจากซอย ควรจะดูรถทางขวาด้วย และใช้ความระมัดระวังในการเลี้ยว กรณีของรถจักรยานยนต์ ก่อนถึงทางร่วมแยก หากเราต้องการเลี้ยว เราควรเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าประมาณ 10-15 เมตรก่อนถึงทางแยก เพื่อให้ผู้ที่ขับขี่ตามมา จะได้เห็นว่าเรากำลังจะเลี้ยว จะได้เตรียมตัวได้ทัน เพียงเอื้ออาทรกันสักนิด เพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไป ความเอื้ออาทรง่ายๆ เพียงเริ่มที่ตัวคุณ คุณเคยตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่า รถคันหน้าขับทิ้งระยะมากๆในขณะที่ถนนด้านหน้าโล่ง ทำให้เสียพื้นผิวจราจร และหากหลายๆคนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนน การขับทิ้งระยะมากๆมีผลเสียมากกว่าที่คิด เมื่อคุณขับรถทิ้งระยะมากๆรถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไป โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉี่ยวชนก็จะมากขึ้น หากเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิด อุบัติเหตุจากการแซงซ้าย อุบัติเหตุบนท้องถนน 80% เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้อง เป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง 11.9% เรามาดูกันไหมว่าทำไมถึงห้ามแซงซ้าย เพราะในระยะห่างที่เหมาะสม ช่วยให้คนขับขี่ สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจน แต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้คันหน้ามากขึ้น จะทำให้เกิดจุดอับสายตา ระยะการมองเห็น โดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลง จนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลย มุมมองที่จะทำให้เห็นมากที่สุด จะอยู่ทางขวาของคนขับ การแซงขึ้นหน้าทางขวาจะปลอดภัยมากกว่าทางซ้าย หากผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้น โดยการขับเบียดทางจราจรด้านซ้าย จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้ การแซงซ้ายยังผิดพรบจราจรปี 2522 หมวด 2 มาตรา 45 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับแซงซ้าย เพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้าย แล้วทำไมยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากๆอยู่อีก บางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่ บางคนคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้ว บางคนที่เลื่อนที่นั่งติดพวงมาลัย ไม่มองกระจกหลัง และบางคนมองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวัง การนั่งแบบชิดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิดระดับสายตา เมื่อมองไม่สะดวก บางคนก็จะเลือกที่จะไม่มอง โดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่ โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูง ต้องนั่งชิดเข้ามาหาพวงมาลัย เพื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่ง และเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้นทำให้มุมมองกระจกหลังเกินกว่า 45 องศาจากระดับสายตา ต้องเงยศีรษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลัง เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติ ปรับเบาะให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ลำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดี วิธีการแก้ไขคือ ปรับเบาะให้สูงขึ้น กรณีที่มองเห็นรถที่ขับตามมาแต่ไม่สนใจ เพราะคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้ว บางคนคิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดแล้ว จะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหน ทำให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้า รีบเดินทางไปสมัครงาน ต้องไปให้ทันเที่ยวบิน เจ็บป่วย รีบไปโรงพยาบาล หรือมีคนเจ็บในรถ หรือภรรยาปวดท้องใกล้คลอด สถิติตำรวจจราจรทำคลอดบนท้องถนนกว่า 107 รายต่อปีจราจรไทย สถิติการทำคลอดมากที่สุดในโลก แล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่ กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุด หรือช่องทางกลาง เมื่อมีรถตามมาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไป เพื่อลดช่องว่างด้านหน้า ให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็ว เมื่อเร่งความเร็วขึ้น เมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุม ให้ใช้วิธีให้สัญญาณ แล้วจึงหลบเข้าช่องทางซ้าย ด้วยความเร็วที่เหมาะสม หรือถ้าคุณเป็นคนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งระยะ รถคันอื่น ๆ ที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุ ควรจะเปิดไฟกระพริบเตือนอย่างสุภาพ หากรถคันหน้าไม่หลบทาง ควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อเปลี่ยนช่องทาง เพื่อรถคันถัดจากคุณจะได้ทราบสาเหตุ และปฏิบัติเช่นเดียวกับคุณ การขับช้าขวางเส้นทางผิดพรบจราจรมาตรา 35 รถที่มีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่น ต้องขับรถให้ใกล้กับขอบทางเดินรถด้านซ้าย เท่าที่จะกระทำได้ เพียงเอื้ออาทรกันสักนิด เพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไป ความเอื้ออาทรง่ายๆ เพียงเริ่มที่ตัวคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจราจร จะมาแนะนำป้ายจราจรบนท้องถนน ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มาทำความรู้จักป้ายบังคับกันนะคะ ป้ายนี้หมายความว่าป้ายห้ามหยุดรถนะคะ ป้ายนี้หมายความว่าห้ามกลับรถไปทางขวานะคะ ป้ายนี้หมายความว่าห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวานะคะ ป้ายนี้หมายความว่าให้เดินรถไปทางเดียวนะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงว่าวงเวียนอยู่ข้างหน้านะคะ ป้ายนี้หมายความว่าป้ายจำกัดความเร็วนะคะ ต่อจากนี้ไปเรามารู้จักป้ายเตือนกันนะคะ ส่วนป้ายนี้หมายความว่า ป้ายแสดงสัญญาณจราจรอยู่ข้างหน้านะคะ ป้ายนี้หมายความว่าป้ายหยุดนะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงให้รู้ว่าทางข้างหน้าระวังอันตรายนะคะ ถ้าเห็นป้ายแบบนี้หมายความว่าทางแยกนะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงว่าวงเวียนอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงว่าจะมีทางแคบอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงว่ามีทางลอดต่ำอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนป้ายนี้หมายความว่าทางข้างหน้าเป็นทางกระโดดนะคะ ส่วนป้ายนี้แสดงว่าทางข้างหน้าเป็นสะพานแคบนะคะ จบแล้วค่ะ ถ้าคราวหน้าเรามีสาระอะไรดีๆ เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ